มาดูกิจกรรมดีๆกันบ้างนะคะรอดอจิตอาสาทั่วประเทศพร้อมใจกันร่วมเติมโลหิตครั้งยิ่งใหญ่ให้กาชาดเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ เก้า และเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนร่วมกับสภากาชาดไทยจัดกิจกรรมเติมโลหิตครั้งยิ่งใหญ่ให้กาชาดโดยนำรด.จิตอาสากว่า สองหมื่นห้าพัน นายมาร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม และร่วมใจกันทำความดีด้วยหัวใจตลอดปีมหามงคล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบหรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมถ่ายทอดสดผ่านจอ แอล อี ดี และ เฟซบุ๊ก นรด.เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศค่ะ
ปัจจุบันคือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นายแล้วครับ เกินยอดไป เจ็ดพัน กว่านายแล้วครับ เรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ กิจกรรมดีๆในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดประโยชน์ที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เราสามารถไปต่อชีวิตให้กับคนอีก อย่างน้อย เป็นหมื่นเป็นแสนคนต่อไปให้เขามีโอกาสมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้
ถือว่ากิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะเพราะมีนักศึกษาวิชาทหารสมัครใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตมากกว่า สามหมื่นสองพัน นายค่ะสามารถเพิ่มจำนวนโลหิตให้กับสภากาชาดไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านซีซีค่ะ